สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งที่นาครับ ที่นาอยู่บ้านสวน พามาเบิ่ง ผมได้พ้อของน้องจันครับ น้องที่สนิทกันนี่ครับ ให้เพิ่นมาเฮ็ดนาช่วยครับ เฮ็ดนาให้ล่ะครับ เอาง่ายๆ จากที่เคยเป็นนาประมาณ 8 ไร่นาครับ 8 ไร่นา ผมจัดการตอนนี้ให้เพิ่นจัดการให้กะเหลือ 4 ไร่นาครับ 4 ไร่นาใหญ่ๆ ครับ แล้วกะต้นไม้ที่ตัดออกเพิ่นกะเอาเป็นเขตแดนของคันนาใหม่คันแรกนะครับ ตอไม้ ก็พอดี ฝนมาตกใส่พอดีครับ พอเพิ่นปรับที่นาเสร็จก็ฝนตกใส่เลย นี่ครับ เป็น 4 ไร่นา ยามเกี่ยว เพิ่นว่ายามเอารถเกี่ยวลงเกี่ยวมันจะได้สบาย ถ้ามีไร่นาหลายๆ ไร่น้อยๆ ก็ย้ายรถเกี่ยวลำบากครับ ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็น 4 ไร่นาให้เรียบร้อย ฝนมาตก ดินก็ยังชื้นอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ไถปรับหน้าดินก่อนครับ ต่อไปก็น่าจะมาไถแล้วก็ปั่น ไถแล้วก็ปั่นแล้วก็ หว่านเลยเหรอครับ หว่านข้าวเลย แล้วก็เอารถเกี่ยวมาจัดการ เวลาที่มัน ข้าว พร้อมที่จะเกี่ยวแล้ว พ่อเพิ่นมีทุกอย่างครับ มีทุกอย่างเลย นะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นสี่ไร่นา นับจากข้างหลังมาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ไร่ใหญ่ๆครับ ไร่สุดท้าย ที่ผมถ่ายเมื่อกี้ ก็เอามาเบิ่งพอเป็นแนวทางครับผม ปรับไร่นา ก็ได้คันแทใหญ่ขึ้นครับ แต่บ่รู้ว่า ระบบน้ำพ่อเพิ่นจะ ระบายน้ำจั่งใด เฮ็ดจั่งใด ก็บ่ทันได้รู้ครับ เดี๋ยวเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นมีประสบการณ์หลายครับ มันก็จะไม่รีวิวไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง ไร่นาที่ เคยเป็นไร่นาเก่าที่เป็นไร่น้อยๆครับ มาปรับเป็น ไร่นาใหม่ที่เป็น คันแทห่างๆใหญ่ๆครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งครับ ขอบคุณครับ